ช่วยให้ลำไยลูกเหลือง แล้วก็ไม่มีเพลี้ยแป้ง ไม่มีราดำตอนแรกก็ไม่เชื่อ ปกติเราไม่ใช้เนี่ยเราใช้ยาตามท้องตลาดเนี่ย มันจะเป็นเพลี้ยแป้งแล้วก็เป็น
ครับ
ราดำแต่ว่าปีนี้เรามาใช้ออนซอนเนี่ยไม่มีเลยนะเนี่ยดูได้เลยเนี่ยไม่มีเพลี้ยแป้งมีราดำเช็คกันเลยเนี่ยส่องดูเลยส่องดูพวงลำไยได้เลย
อ๋อ
ถ้าไม่ใช้มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย แต่พอเราใช้ดีเห็นไหมหลุดออกหมดแล้วเห็นไหมแต่เรามาใช้ออนซอนนี่สามารถหลุดออกหมดได้เลย
อืม ปกติมันจะไม่หลุดอย่างนี้ครับ
มันจะไม่หลุดใช้ยาท้องตลาดมันจะไม่หลุดออก มันจะติดแน่นลูกเราก็จะดำ
อ๋อ
ลงมันก็จะไม่ซื้อ แต่เรามาใช้ออนซอนแล้วมันจะหลุด ฉีดไปฉีดไปเดี๋ยวมันก็หลุดแล้วมันเหมือนมันขัดผิวในตัว
อ่า
ขัดเชื้อราดำออกไปอ่ะ ถ้าเกิดท้องตลาดมันจะไม่หลุดออกนะ
ครับ
ขูดยังไงมันก็ไม่หลุดอ่ะ อันนี้หลุดออกหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเป็นผงเลยเนี่ยเป็นผงเลยเห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นผงแล้วลำไยมันก็เริ่มเป็นสีเหลืองแล้ว
อืมอ๋อใบมันก็จะมา
ตอนแรกมันจะเป็นผิวดำ
ครับ
เนี่ยเป็นผิวดำอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่า
มันเริ่มแล้วเนี่ยควันมันจะดำนี้ใช่ไหม
ครับ
พอเราใช้มาควันมันก็จะเริ่มเป็นอย่างนี้
เป็นยังไงครับ
จากดำมาเป็นแบบสีน้ำตาล ฝาเขียวในขวดนึงเราใช้น้ำ1,000 ลิตรต่อออนซอน500 ซีซีหรือเท่ากับครึ่งขวด ขวดนึงของออนซอน1 ลิตรอ่ะเราใช้ได้2ถัง
ครับ